ตลกเนี่ยมันต้องมากความสามารถ
แน่นอนค่ะ
ทำอะไรก็ต้องแบบว่าคล่องแคล่วว่องไวแม้กระทั่งการ acting กันอะไรยังบทกระเทยนี่พอเล่นได้ไหม
ว้าย อีปอย เฮ้ยกระเทยแก่ นี่จะบอกอะไรเมื่อคืนนี้นะ
มีอะไร
ไปเที่ยวสนามหลวงมา
เป็นไง
พ่อผู้ชายเขาก็เลยถามอายเฮ็ดหยังละอายมันตะโกนกำลังกระทืบกระเทยอยู่โอ้ยเปลี่ยนเสียงท่านเอาไม่ได้ตายรถอาย รถอาย
อุ้ยกระเทยทันเหตุการณ์
จริงหรือเปล่าอีห้อย
ว้ายอีบ้า
แต่เราไม่ใช่กระเทยนะ เราคือกระโถน พยายาม
มากันเมื่อไหร่แล้วเนี่ยไม่รอฉันมั้ง อีเล จำได้จริงเหรออีเลอีนี่
โอ๊ยเหมือนอ่ะ
อะไร อีบะจำได้หรือเปล่าเนี่ย แล้วว่าไงอีบะ ฮะ
เฮ้ยไม่น่าเชื่อเลยเนอะ
ทำไมอ่ะ
ผมบอกว่าช่วยเล่นบทนี้ให้หน่อยเดี๋ยวผมมีให้มึงล่อเต็มที่เลยเนี่ย
เดี๋ยว
ใส่เสื้อในด้วย
ชีวิตสะสมทั้งชีวิต 40 ปีพิธีกรแสนรักกูจะมาบ้าเอากับรายการนี้แหละครับ
โอ๊ยไม่เอาไปเล่นแล้ว
สองคนไม่ได้กับจริงเหรอเนี่ย
นี่อยากหาเพื่อนเล่นใช่ไหม
ใช่
นู่นไปเล่นคนนู้น
อุ้ย อีนก อีนกจำได้หรือเปล่าเนี่ย
พี่นก
แล้วอีคนโตไปไหนแล้วอีไวยพจน์อ่ะ
อีไวยพจน์ไม่อยู่
ไวยพจน์
ตกลงต้องเล่นเองใช่ไหม
ผมถามจริงๆเลยพี่
ครับ
ทุกวันที่พี่มาทำงานพี่แอบใส่ยกทรงมาตลอดนะครับ
อึดอัดใจกับพวกนี้มันทำให้ผมเล่นไปทั่วเลย
มันไม่ได้ให้พี่เล่น
ขอบคุณนะครับนี่คือตลกโอบะครับ
เป็นยังไงครับชอบกันไหมครับผม ถ้าชอบนะครับความสนุกแบบนี้อย่าลืมนะครับกด Subscribe ช่องของเรานะครับแล้วก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราและที่สำคัญนะครับถ้าไม่อยากพลาดความสนุกแบบนี้อย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งติ๊งเตือนท่านไว้นะครับผมจะได้ไม่พลาดความสนุกแบบนี้ครับไปก่อนนะครับ เฮ้ยทางนี้ทางนี้เฮ้ยทางนี้